สวัสดีแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่านครับ ดูคลิปเด็กๆกันครับ ทำอะไรกันซันนี่ตอนคุกใหม่ๆให้ไม่กินมากินข้าวเหลือนะลูกนะ พี่กิ นั่งคุมน้องทำไมอะลูก อืม มันนี่มันเดินมาแล้วน่ะ มันนี่เดินมาทำอะไรครับ เด็กๆชอบกินน้ำบุ๋งๆนี่ครับ ซันนี่จะเดินพันไหมบาวนี่จะเดินพัน ไม่ใช่พี่บาวตัวนี้หลงเอา มันนี่ ตุน ตุนกินข้าวกับป้ายิปซีอะลูก แล้วกินข้าวอีกแล้วโอ้แม่มึงเพี้ยนนี่แก่แก่แล้วก็เพี้ยน กินน้ำมาเลยลูก กินน้ำมาลูก เขาหายหัวไปไหนกันหมดเหลือแต่ตุนเนี่ยโอ้นี่ใครนี่ใครนี่ใคร อันนี้ไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวทำอะไรคะ ไข่ดาวทำอะไรคะลูก แล้วอีกสองตัวหายไปไหนมันนี่น้องไปไหน ฮะ ตุนพี่น้องแกหายไปไหนหมด เร็วป้าเอาน้ำมาให้อีกอันนึงแล้ว ป้าเอาน้ำมาเปลี่ยนให้อีกอันนึงแล้วดีๆนะป้าหมุนให้ตรงนะไม่งั้นน้ำล้นนะ อ้าว เห็นไหม เด็กๆชอบน้ำที่มันบุ้ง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  กินน้ำกันครับกินน้ำกันครับ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมคลิปให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณครับ